เดิมๆกับอย่ามาแอ๊บ วันนี้นะเรามาแนวแบบแก๊งสาวๆทั้งหมดเลย
ถูกเป็นแบบว่าค่ายใหม่ด้วยซึ่งค่ายนี้ก็คือค่ายพี่มิกเฉลิมศรีนั่นูเอง
เออ ถูก ถ ก One love one love
เลิศ
เขาเรียกว่าศิลปินในค่ายของพี่มิกเนี่ยได้ปล่อยออกมานั่นก็คือยาย
อืม มาร์ช
มัชนั่นเองเนาะ
อืมซึ่งคนนี้นะ ชีมีความสามารถ
ใช
ชีมี่ความสามารถมากนี่เห็นมาตั้งแต่แบบออดิชั่นนางเนี่ยได้ปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วกับเพลงสกัดดาวยั่ว
จริง สกัดดาวยั่วทุกคนเต้นทั่วบ้านทั่วเมืองละ
จริง
เออทุกคนเต้นทั่วบ้านทั่วเมืองละ
เออ ซึ่งมันเป็นแบบเอ่อของพี่ใบเตยอาสยามเนาะที่เราแบบแต่ก่อนเราก็เคยเต้นกันอยู่แล้วเรารู้ดี
ใช่แต่ จริงนะฮะ
ซึ่งเขาเอามาทำเป็นเวอร์ชั่น
แกลม
Glam World
คราวนี้นะคะเขาเอามาทำเป็น เอ็ม วี
เออ
นั่นเองนะคะและแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะเจ้าของเพลงนั่นเอง
ถูก
เชิญพี่ใบเตยอาสยามมาด้วยนะคะเอ
เลิศเลิศมากเลิศมาก
อ ถูกอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวเราไปดูใน เอ็ม วี กันเลยดีกว่าค่ะว่าจะเลิศจะปังจะโซะขนาดไหนค่ะ
เออ
นี่ล่ะเอ้ย
เอ้ย
รถกล้องหายเออ
อืมสายฝอ
ถูก เออ
โซะโซะ
ถูก อุ้ยฮาเต้นเปิดเลิศ ถูกถูก
ชีนี่ลายเต้นเขาเลิศเนาะเยมันเนี่ย
เออ นี่เป็นนักเต้นเก่าหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยถูก
เฮ้ย
ซอฟต์พาวเวอร์เวอร์
เฮ้ย คือชีเหมาะเป็นศิลปินจริงๆว่ะ
ถูก เอ้ยเอ้ยข้างหลังดอกไม้บาน ถูก
โอ้ my freaking god
ย่าย่า
เฮ้ย
เอ้ย ลูกไข่ตีมงละ
ขอโทษ โอ้
เอ้ยอุ้ย
แต่ซอฟต์พาวมากเลยนะ
จริง
โซะโซะโซะ
เออเออโซะ
เออ
เอ อถูก
อ๋อที่ข้าวสารนี้
อ่า นั่นก็ไป
โอ้เออ
ถูกเออ
แกรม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 
ยังไงยังไง ถูก เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้
ว้าย
ย
เออ
ถูกตัวแม่มา
ถู ก โอ้เสียงอ่ะ
คุณแม่ยังเหมือนเดิม
จริง
โอ้แต่เจนซีมากแต่งตัวดูด
จริง
ิ
เออนั่นละ
เลิศ เลิ
เออ
ศ
คือคุณแม่คุณแม่ก็เอาอยู่อ่ะเราว่า
เออ
ถูก
เฮ้ย หุยตัดดีมากเลยอ่ะ
จริง นี่ล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอ
เออเออเออมีหูมีหู
อ ดูสิ เลิศ
ถูกถูกถูกไป เออคุณแม่คุณแม่ยังจิกส้นสูงสนั่นนะฮะ
เอาให้อาย คือราหมูมาก
ไป เออเอ
อืม
อโอ้ ถูกถูกถูก
โอ้โห
เออ
ถูก ถูกต้องมากที่เอามาทำเป็นแบบ Glam World
Yeah
ซึ่งมันเข้าใจป่ะว่าช่วงนี้มันเป็นยุคในแบบ Gen Z Gen Alpha
อย่ายุคใน TikTok แล้วก็ระบาด
เออ ยุคใน TikTok มัน
อย่า
มันต้องอย่างนี้
ถูกต้องนะฮะ
แล้วยายมัดชีเสิร์ฟเป็นเสิร์ฟเก่งชีมี
ถูก
ชีมีแบบความคิดในหัวอะชีมีภาพในหัวเนาะเออแล้วแบบตัวแม่เจ้าของเพลงของเรามามันทำให้
Yeah ใช่
กล่อม
จริง
กรุบ
คือฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่มากกับดนตรีสมัยใหม่และเสียงที่ยังเป็นลูกทุ่งอูยู่
เนาะ ถ กถูกถูก
เราว่าประสบการณ์แล้วแบบเฮ้ย
มันลงตัว
จริงแล้วเสียงแม่ยังเดิมๆอยู่เลยเสียงแม่ยังแบบทรงพลังเหมือนเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ก็คือจิกส้นสูงสนั่นอยู่นั่นล่ะเออ
ใช่ เออ เออแล้วก็ อยากเห็นแบบหลายๆเพลงของเขาเลยที่มาทำเป็น Glam World เนาะซึ่งโอ้โหหลายๆเพลงของเขามันมันสามารถมาทำเป็น
yeah
Glam World ได้เยอะมากๆเนาะเออเลิศชีมีความสามารถิ
ใช่ จร ง
คือไม่ผิดที่พี่พี่มิกแบบเลือกชีมาเป็นศิลปินในค่ายเนาะ
ถูกต้องนะฮะ ทั้งร้องทั้งเต้น
เออทั้งร้องทั้งเต้นโอ้โหเลิศ production production น้อยแต่มากเรียบแต่โก้
อืม
high fashion ของจริงอันเนี้ย
ถูกต้อง ที่ชอบมากที่อยู่ดอกไม้ข้างหลังที่ติดอยู่บนกำแพงก็บานขึ้นมา
เออ เออก็ต้องยกความดีความชอบให้พี่บีอีกแล้วนะคะ
ถูก จริง ถูกต้องถูกต้องนะฮะ
ตัดเลิศมาก
จริงฉันชอบซีนหนึ่งฉันชอบซีนที่ยืนล้อมลุงไอติมที่สุดแล้ว
อ๋อ
<laughs> ชอบที่สุดแล้ว
เออเลิศเลิศเลิศ
คิดได้ไง <laughs> ยืนล้อมลุงไอติมแล้วเต้น
โอ้เนาะมันมีได้ไงนะความคิดนั้นอะ
จริง อะไรใหม่ๆมากอ่ะ
เข้าใจปะ เออไปยืนร้องแล้วก็เท่าอย่างเงี้ย <laughs> เท่าอย่างเงี้ยแอปเปิลแอปอย่างอะเข้าใจปะ
เออ เออ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รับไอติมจากลุงมา
โอ้
เข้าฮอนฮก
โอ้โห
ตอนนั้น
เลิศเลิศมากเนาะ production ทีมอะไรต่างๆคือเลิศทุกคนเลิศทุกทีมเลิศทุกฝ่ายเออ
จริง ถูกต้องนะ อย่าก็หวังว่านะในอนาคตจะได้เห็นศิลปินในค่าย One Love คนอื่นๆด้วยนะฮะเออเราติดตามชมในค่าย
เออใช่
One Love ได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะถ้าพวกเราพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะทั้งหมดทั้งมวลเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราสองคนนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อย่าดราม่ากันนะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เรานะคะไว้ครั้งหน้าพวกเราจะมา react เพลงอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย